เปิดคอมเมนต์ธัญญ่าธัญญาเรศโผล่คอมเมนต์ให้กำลังใจ หนิงปณิตา หลังโพสต์ข้อความเศร้าส่อครอบครัวกำลังมีปัญหา กลายเป็นที่จับตาของชาวเน็ตอีกครั้ง หลังจากที่หนิงปณิตาเผยโมเมนต์ไปพักผ่อนกับเพื่อนๆคนสนิท พร้อมด้วยลูกสาว แต่ไร้เงาสามีจินจรินธรรมวัฒนะนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ข้อความเหมือนส่งสัญญาณเรื่องการ move on ด้วยว่า move on do better พร้อมแคปชั่นว่า do better และหัวใจสีขาวหนึ่งดวงทำชาวเน็ตแห่โยงว่าเป็นเรื่องชีวิตคู่ โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ หนิงกันจำนวนมากรวมไปถึงธัญญ่าธัญญาเรศที่ก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิรูปหัวใจให้อีกด้วย นอกจากนั้นทางด้านหนิงปณิตาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องนิรินลูกสาวพร้อมเขียนข้อความว่า แค่นี้ก็แฮปปี้แล้วเนื้อน้องนิจุ๊บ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 แอดนิรินพานิรินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดที่รักยายนิรินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิรินตั้มวัฒนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิตเติ้ลนิริน